มาอ่านมังงะ รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นปีศาจไปซะแล้วเพจผู้แปลชอบไงถึงแปลไปอ่านกันเลยแต่ขอกินน้ำแป๊บนึง ใช่เขายังเชื่ออันนี้อ่าน เราอ่านตอนนี้มา3 รอบแล้วเราจะอ่านให้ไวเลย จะได้จบตอนนี้สักทีสักทีแกอะไรล่ะ จิ้ม ดีแบบนี้แหละค่อยๆเอาเลือดออกต้องมีสมาธิช้าๆเอาเลือดออกช้าๆซ่อมแซมบาดแผลทำไมครอบครัวเราต้องเจอเรื่องแบบนี้เสี่ยวเฟิงครอบครัวเรา <laughs> เสี่ยวเฟิงครอบครัวเราจะทำยังไงต่อไปดีแม่เราจะผ่านเรื่องนี้มันไปได้พี่หลินถ้าพี่สามารถช่วยพ่อได้จริงๆฉันจะตอบแทนพี่ได้ทุกอย่างเลย พี่หลิน ไม่เป็นอะไรแล้วเข้ามาดูได้เลยพี่หลินพี่ไม่ได้โกหกใช่ไหมพ่อรอดจริงๆหรอ ทำไม ฉันถึงเชื่อเขาในครั้งแรกล่ะ มันจะน่าเหลือเชื่อมากเกินไปมาก มากก็เถอะ แม่ลุกขึ้นพ่ออาจจะไม่เป็นอะไรแล้วไปกันเถอะ ไม่มันจบแล้วแค่ลูกกลัวและสับสนแม่ ฉันไม่ได้สับสนลูกก็เห็นพ่อแล้วนี่มัน จะเป็นอย่างที่ลูกพูดได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ แม่ต้องเข้าไปดูก่อนสิคือทำไมรถพยาบาลยังไม่ มาอีกหัวใจฉันเหมือนถูกแทง พวกเธอเกิดอะไรขึ้นฉันมานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง จริงด้วย พ่อรอดแล้วจริงๆด้วย พ่อฉันกลัวว่าพ่อจะตายเมื่อกี้พวกเราทุกคนตกใจมากคุณคะคุณไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม คุณมีเลือดออกในสมอง และเกือบตายแล้วรู้ไหม เลือดออกสมองเป็นไปได้ยังไงแต่เมื่อกี้ฉัน ไม่เป็นอะไรแล้วฉันรู้สึกว่าฉันสบายดี แต่ตอนฉันตื่นขึ้นมาฉันเห็นเสี่ยวหลินเหงื่อออกเยอะมากเสี่ยวหลินเธอโอเคใช่ไหม ฉันโอเคบางทีพวกคุณอาจจะคิดมากเกินไป คุณ ลุงไม่ได้อาการหนักขนาดนั้นสักหน่อย นั่นสินะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว พระเจ้าขอบคุณพระเจ้า มันไม่ร้ายแรงหรอทั้งที่อาการหนักขนาดนั้นน่ะหรอพี่หลินช่วยพ่อไว้แม้แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาทำได้ไงไม่ใช่พระเจ้าหรอกที่ช่วยพ่อไว้ มีบางอย่างที่พี่หลินไม่สามารถบอกคนอื่นได้ ฮ่าฮ่า ฮ่าบางทีฉันอาจจะเข้าใจผิด พ่ออาจจะเหนื่อยเกินไป พ่อคงพักผ่อนไม่พอ น่าสินะ ฉันเหนื่อยมากเลย เสี่ยวหลิน เธอเป็นอะไรไหม พี่หลิน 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 พี่เป็นอะไร มีอะไรผิดปกติ พระเจ้า พี่ดูอ่อนแรงมากเลย ฉันไม่ได้กินข้าวเช้าน่ะ เลยหิวนิดหน่อย ฮ่าฮ่า พระเจ้า เขาสั่นมาก ดูเหมือนเขาจะผอมลง เพื่อช่วยพ่อเขาถึงกับต้องอาการหนักขนาดนี้ ทำไมกัน เขาเป็นแค่คนที่ผ่านมา อ่านต่อ เพื่อช่วยพ่อเขาถึงกับต้องอาการหนักขนาดนี้ ทำไมกัน เขาเป็นแค่คนที่ผ่านมาแต่ ทำไมเขาถึงช่วยพวกเราไว้ถึง2 ครั้งติด โอ้ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าหรอ งั้นไปกินข้าวกันเถอะ พวกเราจองร้านอาหารไว้แล้วก่อนมาถึง ใช่จองร้านอาหารไว้แล้ว รีบขึ้นรถมา กันเถอะ อ้วนน้อยมาเร็ว พี่หลินฉันช่วยพี่เองนะ ไม่เป็นไร ฉันเดินเองได้ พี่หลินว่าไง ให้ฉันช่วยพี่นะ ได้ ฉันกำลังไป จากเล็กจนโต ฉันไม่เคยได้ออกฉันเดินออกจากประตูนี้นับครั้งไม่ถ้วน ไม่คิดมาก่อนเลยว่าวันนี้ ฉันจะได้ก้าวออกจากประตู วันนี้เรื่องราวของฉันก็เริ่มขึ้นสู่โลกใบใหม่ ตอนต่อไป ไป ฉันอิ่มแล้ว ฉันไม่ได้กินแบบนี้มานานมากแล้ว เยี่ยมมาก พลังทั้งหมดกลับมาแล้ว กินมากเกินไป ถ้าเขาคิดว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า ถึงฉันจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาก็เถอะ เยี่ยมมาก คนหนุ่มต้องแบบนี้สิ เสี่ยวหลิน เธออยู่คนเดียว เธอมากินข้าวที่ บ้านป้าก็ได้นะ ในอนาคต อย่าเกรงใจ เรามีตะเกียบเยอะมาก ป้าอยาก ให้เธอได้ลองฝึก ฝืน ฝือฟือฟือฟีฟีโอ๊ย มือป้า เธออาจจะ มาดูแลเสี่ยวปางเด็ก คนนี้ผอมเกินไป และเขาชอบไปเล่นที่แม่น้ำ เดี๋ยวนะ ว่าขนาดนี้แล้วบอกว่าผอมเกินไป ผอมเกินไปก็ผอมเกินไป ลุงกับป้ายุ่ง กับการปลูกผักและขายเลยแล้วขาย เลยไม่มีเวลาดูแลเขาน่ะ โอเค ฉัน จะให้พี่ชายสอนว่ายน้ำ เมื่อพี่สาวจอมดุของฉันรังแกฉัน ฉันจะได้ซ่อนตัวในน้ำ ฮ่า
โอ้ no no no.
ได้ จะ รังแกตอนนี้แหละ โอ๊ยโอ๊ยแม่ เสี่ยวเฟยพอเถอะฉันไม่ได้หนักมือเขาแค่แกล้งเจ็บ โอ๊ยโอ๊ยฉันแค่บีบเขาเอง ขอบคุณคุณลุงกับคุณป้ามาก ที่ต้อนรับฉันดีอย่างดี อย่ารังเกียจฉันนะ แต่ถ้า มีอาหารฉันจะไปแน่นอน แน่นอนจะมาตอนไหนก็ได้ พวกเรามีอาหารเพียงพอเลยล่ะ เธอคือคนที่ พวกเรารัก แล้วเป็นคนที่จะได้แฟนในอนาคต <laughs> มากันเถอะ มาฉลองกัน หลังอาหาร เสี่ยวหลินเธออิ่มแล้วจริงๆนะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ มันจะรบกวนลุงเกินไป เท่าไหร่ฉันก็จะพาเธอไปกินอย่างอย่าเกรงใจเลย ไม่เป็นไรจริงๆครับฮะ คุณฉันดื่มไวน์คุณขับรถนะ ได้สิ เสี่ยวเฟิง พ่อกับแม่กับน้อง จะกลับก่อนแล้วลูกล่ะ ฉันมีสิ่งที่ต้องทำน่ะ ได้ งั้นพวกเรากลับก่อนนะ พี่หลิน พี่จะมากับฉันไหม ได้สิ ฉันว่างพอดี ว่างทุกเวลาแล้วแหละ ฮ่าฉันกลับตอนเย็น ลุงมั่นใจได้ ฉันจะส่ง น้องสาวตัวน้อยกลับบ้านอย่างปลอดภัย ดีฉันรู้สึกโล่งใจ ที่เธอสามารถเป็นเพื่อนกับลูกฉันได้ เสี่ยวหลินฉันปล่อยเธอไปกับเสี่ยวเฟย ลุงมั่นใจได้เลย ฉันรับประกัน บทสนทนา และบรรยากาศรู้สึกแปลกๆ ขับรถดีๆนะครับ เด็กคนนี้เป็นคนดี ฉันพูดได้เลย เสี่ยวหลิน คนนี้ไร้เดียงสาจริงๆ หรือแค่แสร้งไม่รู้ หรือแสร้งทำเป็นไม่รู้ ฉันละเชื่อเขาจริงๆ ทำไมคุณและเสี่ยวเฟย ถึงเชื่อใจเขานักล่ะ ยังไม่รู้จักกัน ดีพอเลย ฉันไม่รู้ว่าเขาไร้เดียว สาหรือแค่แสร้งทำหรอกนะ แต่เสี่ยวหลินคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน รอยช้ำหายไป เกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้ายังมีอยู่เลยนี่ เมื่อวานฉันถูก ทุบตี กระดูกของฉันมันเจ็บมากและปวด ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนเช้า ที่ฉันหมดสติอยู่ ฉันเลือนสตินิดหน่อย ฉันได้ยินเสียงคุณร้องไห้ ฉันรู้สึกว่ามีคนช่วยฉัน และฉันก็ตื่นขึ้นมา หัวของฉันไม่เจ็บ แล้วอาการที่ไหล่ก็ไม่เจ็บ ฉันเห็นเสี่ยวหลิน เหงื่อออก คุณบอกว่าที่แผลคุณหายดีเพราะเสี่ยวหลินหรอ เสี่ยวเฟยบอกว่าคุณมีเลือดออกในสมอง เขาจะรักษาคุณได้ยังไง เขาเป็นพระเจ้าหรอ เขาเป็นพระเจ้าหรอ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร แต่สำคัญเขาช่วยเรามันก็ดีแล้วล่ะ เสี่ยวเฟยซึ่งปกติจะเกลียดคนแปลกหน้า เธอวางแผนจะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันคิดว่าฉันรู้อะไรบางอย่าง บางทีพระเจ้าอาจส่งชายคนนี้มาช่วยเราจากเนื้อมือ ถ้าเป็นแบบนั้น ฉันอยากให้เขาแต่งงานกับลูกสาวฉัน ไม่ต้องกลัวพวกขยะในหมู่บ้านแล้ว เสี่ยวหลินจะมาหาเราตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะดูแลเขาและ เป็นหนี้บุญเขามากมาย อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เดี๋ยวเกิดปัญหาตามมา ไม่ต้องกังวล ฉันไม่พูดเรื่องนี้ พี่หลินไปช้อปปิ้งตรงนั้นกันเถอะ โอเคโอเค ฉันจะตามไปเธอไปเอง พี่หลิน ฉันว่าเสี่ยวเฟยก็ได้ชื่อของฉันคือเจินซีเฟย พี่มักเรียกฉันแปลกๆ เห็นได้ชัดว่าพี่แก่กว่าฉัน ได้เสี่ยวเฟย เออ เสี่ยวเฟยนะน่ะ พี่หลิน มีอะไรหรอ เจ้านี่มันโดนแขนฉันน่ะ เธอเอามันออกหน่อยได้ไหม เออ ฉันดึงมันขึ้นมาโดน ไม่รู้ตัวเลย พี่หลินพี่ ลืมมันซะ ไปกันเถอะ เออ ฉันพูดอะไรผิดหรือเปล่า เสี่ยวเฟยกลับมา อ้าว ฉันมาทำอะไร แล้วเราดูตอนไหนแล้วอะแล้วเราดูตอนไหนแล้วอะเมื่อกี้เราอ่านตอนไหนอะน่าจะตอนไม่ธรรมดานะ ใช่ป้าน่าจะอ่านตอนที่8ไปแล้วอ่านตรงไหนนะ ตรงไหนนะ ฉันตามเธอไปเอง พี่อ๋ออันนี้อ่านไปแล้ว เอ๊ะรอถึงตอนไหนนะเอาตรงนี้ เฮ้ ดูนั่นสิผู้หญิงคนนั้นนะงานดีงานดี เฮ้ พี่น้อง ไปจัดตัวมาเอาแค่ผู้หญิง จบแล้วก็ไม่ตันตอกปังดีไหมหรือขี้เกียจอ่านดีกว่าแต่ขี้เกียจอ่านดีไหมพี่หลินฉันขอถามอะไรพี่หน่อยได้ไหม เธอคงถามเรื่องความสามารถพิเศษของฉันสิ แบบพอ อ่านจบตอนนี้เลย โอเคไม่ต้องมาอ่านตอนนั้นละขี้เกียจละ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตอนที่9ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะเพจผู้แปลชอบไงถึงแปลไปละ เจอกัน